แอดมินมาอยู่ที่สกายวอล์กแล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะ อยู่ที่สกายวอล์กแล้วนะคะ ลงมาจากชลิตฮอนนะคะ แล้วก็เดินอยู่ที่สกายวอล์กนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะว่าสกายวอล์กเป็นยังไง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูกล้องหน้านะคะ ว่าสกายวอล์กเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้มาถึงด้านล่างแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะสกายวอล์กเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นวิวพาโนรามาหมดเลย ตรงนี้เป็นสกายวอล์กแต่เขาบอกว่าต้องเดินระวัง สวัสดีค่ะคุณออย เขาบอกว่าการุณาเดินระวังระวังแล้วก็จับราวด้วยนะคะ <laughs> แอดมินก็ อ๋อ ค่ะเนี่ยค่ะ อยู่ตรงสกายวอล์กนะคะ สกายวอล์กมันจะเป็นช่องเดินตรงข้างๆริมเขาเนาะของชลิตฮอนนะคะ ตอนนี้แอดมินก็จะเริ่ม ค่อยๆเดินไปนะคะ เพราะว่า คือเราก็ไม่อยากเดินเร็วเพราะมันเป็นสลิงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเดินแรงมันจะสั่นได้ มีน้องที่เดินมาข้างหลังเขากลัว เนี่ยเราก็พยายามไต่ๆไปนะคะ จริงๆถามว่าแอดมินกลัวความสูงไหมมากค่ะ <laughs> แต่ แต่เพื่อทุกคนแอดมินยอมพลีชีพค่ะ <laughs> จริงๆเป็นคนกลัวความสูงมากนะคะ แต่หลังจากที่ได้มาทำงานเป็นไกด์มันก็กลัวไม่ได้ค่ะ เพราะถ้าลูกค้าต้องการไปแอดมินก็ต้องไปค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ เดี๋ยวนะคะ จริงๆแอดมินเป็นคนกลัวความสูงมาก บอกตรงๆว่ากลัวมาก แต่ว่า มันไม่เกินความสามารถไปได้นะคะ ถ้าคนอื่นไปได้เราก็ไปได้ถูกไหมคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูวิว ด้านหลัง ด้านหลัง นี่ อันนี้มันเป็นสะพานปราบเซียนค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณ เออาออนซีหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ถูกต้องขออภัยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็น สะพานปราบเซียน เดี๋ยวแอดมินจะพาไปนะคะ แล้วเราจะไปยกเยกด้วยกัน เดี๋ยวนี่ขอกดมือถือก่อน เดี๋ยวมือถือตกค่ะ ขอล็อกมือถือดีๆก่อนนะคะ โอเค ไม่มีปัญหาค่ะ พร้อมค่ะ เราจะไปสะพานปราบเซียนกันนะคะ ทุกคนก็กลัวกันหมด อ้าว ตาย โอ้ งั้นเราไม่เอาแล้วกัน <laughs> เราไม่ปีนนะ <laughs> เรากลัว เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าสะพานแบบ ถ้าเกิดแอดมินไลฟ์ไปด้วยแล้วปีนไปด้วย แอดมินคิดว่าแอดมินน่าจะไม่รอดนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นสะพานปราบเซียน อันนี้เราขอผ่านแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำไปด้วยแล้วไลฟ์ไปด้วย รับรองว่าเราตกแน่นอนค่ะ เราขอไปข้างๆแล้วกัน ค่ะ โอเคเพราะว่าเราแมนมาก <laughs> เนี่ยค่ะมันจะเป็นสะพานแบบแดดมินให้ดูนะ เนี่ย เห็นป่ะคะ มันจะเป็นเชือกเส้นเดียวที่เราต้องปีนไปตืดๆแต่ว่า แต่ว่าถ้าเราไลฟ์ไปด้วยเราปีนไปด้วยมีหวังเราน่าจะไม่รอดค่ะ เราก็เลยสละดีกว่า เนี่ยค่ะมีคนมาเยอะมาก นี่ค่ะ เห็นปะคะเขาเป็นเชือกเส้นเดียวแล้วก็เอามือจับสองทางเหมือนคนพี่คนนี้นั่นค่ะเขากำลังมากัน เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยแอดมินขอบายนะ <laughs> บอกจริงว่าอันนี้อันนี้ไม่ไหวจริงๆค่ะว่าถ้าเกิดทำด้วยอ่ะ อ๋อคนนี้เขาเก็ตเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะแบบ คือเขาจะปีนกันแบบเนี่ยค่ะแอดมินให้ดู มันเป็นเชือกเส้นเดียวแล้วเราก็ปีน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 ไป ไปกันต่อค่ะ เออไปกันต่อค่ะ <laughs> ใครไม่รู้ใครบอกว่าแอดมินกลัวกลัวค่ะบอกตรงว่ากลัวค่ะ ก็อันนี้เราไปทางปกติดีกว่าเนาะ <laughs> นี่ค่ะเรามาถึงตรงที่เป็นเอาแล้วเป็นกระจกแล้ว อันนี้เป็นตะข่ายตะข่ายก็โอเคนะคะ แต่ต่อไปมันจะเป็นกระจกแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อ เพื่อทุกคนนั้นมินจะพีชีมันก็ <laughs> นี่ค่ะแอดมินให้ดู วิวข้างๆนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ อยู่ตรง สกายวอล์คของชลิตฮอนนะคะ ก็ไปกันต่อเลยค่ะ หนาวจริงๆค่ะ <laughs> อันนี้น้ำแข็งละลายนะคะ หิมะตกค่ะ น้ำแข็งละลายค่ะ นี่แหละมันจะเป็นช่วงนี้แหละแอดมินก็กลัวเหมือนกันแหละบอกตรงๆ <laughs> เนี่ยค่ะแอดมินจะให้ดูแอดมินไม่เดินผ่านนะตรงกระจกอะ <laughs> ใจยอมรับว่าใจตุ๊ดจริงๆ <laughs> เนี่ยค่ะมันจะเป็นกระจกแบบนี้ แอดมินขอไปอย่างนี้แล้วกันนะคะ แอดมินบอกตรงว่าแอดมินกลัวค่ะ <laughs> กลัวมากจริงค่ะ ถามว่ากลัวไหม ตอนนี้อยู่ที่ระดับเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อภาพสวยๆไหนๆเรามาแล้วเราต้องไปให้สุดทางนะคะ แต่ว่าขอไม่เดินตรงกระจกนะ <laughs> ขอไม่เดินตรงนี้นะคะ เพราะว่าแอดมินกลัวค่ะ นี่ค่ะไปแล้วไปแล้วหนูวิวเขาจะไปไหนกันต่อ อ๋อ โอเค ไปกันต่อครับ เนี่ยค่ะมันเป็นกระจกแบบนี้ แต่แอดมินบอกเลยว่าแอดมินกลัวไม่เดิน <laughs> นี่ค่ะ หิมะตกด้วยน้ำหยด นี่ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ หลังจากที่เราผ่านเชือกอันนั้นมาแล้วก็ กระจก เราก็ไปกันต่อค่ะ เนี่ยค่ะ บอกตรงๆว่ากลัวไหมกลัวมากค่ะ ตอนนี้ขาเริ่มสั่นแล้วค่ะ <laughs> คือพยายามไม่มองลงข้างล่างนะคะ พยายามมองข้างบนแบบสูงๆ เพราะว่า <laughs> เพราะถ้ามองข้างล่างไปขาจะสั่นได้ค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูวิวนะ ไปเลย ไปกันต่อเลยค่ะ อุ้ยมือเย็นมากค่ะ ไปกันเลย แล้วก็ไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินให้สุดสกายวอล์กเลย เพราะว่ามาแล้วเราต้องคุ้ม <laughs> เราไปให้สุด นี่ค่ะ โอ้ยสวยมาก อากาศดีมากค่ะ แต่ว่าหนาวมาก บอกเลยว่าหนาวสุดๆ ตอนนี้มือแอดมินเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ มือแข็งแล้วก็มือบวม ตอนนี้มันเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ แอดมินจะบอกแล้วว่าเราต้องเดินกลับทางเดิมอะ <laughs> ทางนี้ไม่มีทางขึ้นค่ะ อุ้ย มันมีแบบนี้ด้วย แต่ว่าเราไม่ไปเรากลัว <laughs> เราไม่ไปนะ เราบอกตรงๆว่าเรา เรากลัวมาก ไปกันเลย ไปกันต่อเลยค่ะ ไปกันต่อเลย นี่ค่ะ ให้ดูเขาถ่ายรูปกัน ว้าว เราจะไปถึงสุดทางแล้ว ดีใจจังเลย <laughs> เราดีใจมาก เฮ้ย เรามาถึงสุดทางสกายวอล์กของชลิทอแล้ว
Berdua sama dokter.
เฮ้ย เขามีช่องแบบนี้ด้วย
Oh, it's moving a lot, huh?
เรากลัว แต่ว่าเราจะถ่ายให้คุณดูว่าใครเล่น เราไม่เล่นนะ เรากลัว
We want to go from this side to the other side.
นี่เราจะให้ดูนะ ว่าเขาเล่นกัน แต่ว่าเราไม่เล่นนะ เรากลัว
When you will go from this side, then you can actually see that.
Is it the other way around?
เนี่ยค่ะ มีคนหน่วยกล้าตายรายต่อไป มีหน่วยกล้าตายรายต่อไปเราจะถ่ายแล้วนะ
Yeah.
Can you recommend it?
Yeah, it's super nice.
It's super nice?
Yeah.
Of course.
Was that
Trustworthy?
เราไม่เอาด้วยนะเรากลัวเราบอกเลยเราไม่เอา <laughs> จ้างมาเท่าไหร่เราก็ไม่เอาแอดมินกลัวค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานหิมะนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นข้างบนนะเพราะเราไม่ได้ใส่รองเท้าลุยหิมะมามันจะเดินยาก
Muss ich da jetzt in die Röhre reinlegen, so.
ไป
Ähm, ich will nur sagen, dass ich
और ये London के Duke को check करो जरा।
เรากลับแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินจะไปขึ้นกระเช้ารอบต่อไปค่ะ ไปกันเถอะค่ะ
Is it scary, Andre?
ใครจะเล่นก็ตามสบายนะคะแอดมินไม่เอาด้วยค่ะ แอดมินอยากมีชีวิตรอดต่อไป <laughs> อยากทำงานต่อไปนะคะขอขอตัวกลับค่ะ ถ้าใครดูแล้วเป็นยังไงบ้างเขียนมาหากันได้นะว่าเห็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะน่ากลัวหรือเปล่าแอดมินว่า เขาไม่หายแน่เลย ชัวร์แอดมินว่าคอมเมนต์หายแน่เลยเพราะว่าปกติต้องมีคนเขียนมา หาเราตอนนี้คอมเมนต์หายไปแล้วค่ะแต่ว่ายังไงเขียนมากันหากันได้นะคะก็ เดี๋ยวแอดมินเปิดอ่านแน่นอน ตอนนี้เหลือแอดมินคนเดียวแล้วค่ะ เขาไปเล่นหิมะกันหมดแล้วแอดมินจะขึ้นกลับข้างบนแล้วค่ะ เฮ้ย เราวันนี้เราเป็นหน่วยกล้าตายนะ พามาเดินสกายวอล์กด้วย <laughs> ไปกันค่ะ ไปกันต่อค่ะ จริงๆอ่ะแต่ปกติเวลาเรากลัวอะไรใช่ไหม เราก็ควรจะเอาชนะความกลัวนั้น <laughs> เนี่ยค่ะ แต่ว่า ไอ้สองอย่างเมื่อกี้แอดมินไม่ไหวจริงๆค่ะ <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ ไปกันต่อค่ะ เหมือนมือถือแอดมินจะหล่นเลย ไปกันค่ะ ตอนนี้ขากลับแล้วนะคะแอดมินจะขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ หลังจากที่เราเดินมา แอดมินว่าน่าจะสี่ร้อยเมตรนะคะ ไปกันค่ะ
Des choses là, je sais pas ce que c'est. Ah, ok.
C'est bizarre, hein? Il y a, il y a moins de gens sur
ไปกันค่ะ ไปกันต่อนะคะ แอดมินไม่เดินนะตรงกระจกอะ บอกเลยว่ากลัว มันดูวิววิวยังไงไม่รู้
我在这拍张多好啊！是能能踩吗？能踩。完了别踩碎了，算了吧。 <laughs> 别怕我估计踩碎了掉下去了。
เห็นไหม คนจีนเขายังไม่กล้าเดินเลยอ่ะ เขาลองเหยียบดูเขากลัวมันจะตก แล้วเขาก็ไม่เดิน เนี่ยค่ะ ทางกระจกแอดมินก็ไม่เอานะคะ กลัวค่ะ เนี่ยอันนี้เป็นน้ำแข็งน้ำละลายจากน้ำแข็งด้านบนนะคะ ก็ กำลังจะกลับไปขึ้นกระเช้า ลงไปด้านล่างค่ะ รู้สึกว่าลมมันแรงขึ้นค่ะ ต้องรีบไปก่อนนะคะ เริ่มจะหนาวแล้วค่ะ อ้าวทำไมทางมันปิดอ่ะ เฮ้ยเรางงมากเลยทำไมทางมันปิดอ่ะ เฮ้ย ทำไมทางมันปิดแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงอ่ะ อ้าวตายแล้วอ่ะแอดมินทำไงดีคราวนี้ ทางมันปิด